สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะทำการประกอบครับ แล้วก็จะทำการทดลอง เวลาประกอบจะต้องระมัดระวังนะครับ อย่าไปรุนแรงนะครับ เพราะว่าสายมันอาจจะขาดได้ ถ้าเราใส่สายรัดไว้แล้วก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ เราจะต้องดู mark ที่เราขีดไว้นะครับ ก่อนถอดจะต้องขีดทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นเราจะอาจจะก็ต้องหมุนไปหมุนมาเสียเวลาครับ ขีดใช้ดินสอขีดนะครับ ขีดไว้เพื่อให้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เวลาใส่จะได้ไม่ต้องหมุนไปหมุนมา เดี๋ยวจะสายขาดจะยุ่งครับ ส่วนด้านหน้านี้ก็คือแกนเพลาครับ ที่มีรูใส่ปิ้นตะกรุดนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ด้านหลังจะไม่มีสายไฟนะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้ก็คือฝาบูทท้ายครับ ก็จะต้องใส่เข้าไป และก็ให้ตรง mark ตรงที่เราขีดด้วยดินสอเมจินะครับ จะทำให้การประกอบแม่นยำและรวดเร็วขึ้นครับ การให้ตัวอยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรนะครับ
อ้าวทำไม
พัดลมรุ่นนี้เป็น 16 นิ้ว รุ่น ST7631 ให้ตัวได้ 1 เซนติเมตรครับเมื่อเราประกบสนิทแล้วลองดึงเข้าดึงออกก่อนนะครับ
มันโยกได้มากกว่าเดิมอีก โอ้ยมันให้ตัวอย่างนี้มัน
ถ้าเราใส่บูทผิด มันก็จะให้ตัวไม่ได้นะครับหรือมันจะค้ำเลยนะครับ
โอ้เยอะจังทำไม
อันนี้ก็แสดงว่าเราใส่บูทได้ถูกต้อง
มาเป้าโยกเนี่ย
หลังจากนั้นเราก็ใส่น็อตกลับเข้าไปครับ สายก็จะใส่ในร่องนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ น็อตก็จะมีตรงนี้4ตัวครับ หลังจากนั้นก็ไขให้กวดน็อตอีกครั้งหนึ่งครับ
เออไม่เท่านะ
เสร็จแล้วผมจะทำการเสียบปลั๊กเข้าไป ปรากฏว่าเงียบครับ เงียบไม่มีเสียงครับ
ไม่ได้
จากนั้นก็จะทำการประกอบกลับไปอีกครับ มาใส่ตรงนี้ต้องโยกนิดนึงครับ เพื่อให้เข้าล็อกมันครับ จากนั้นก็ไขน็อตเข้าไป ตรงนี้ก็ต้องไขเข้าไปครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อครับ จากนั้นจะทำการเสียบครับ
ดังว่ะ
ปรากฏว่ามีเสียงดังครับ มีเสียงดังแล้วครับ
ยังไม่ได้
<laughs> ปรากฏว่ามีเสียงดังนะครับตะกี้เรานอนอยู่เสียงไม่ดังครับ
ดังนะลูกใช้ไม่ได้
พอเราตั้งขึ้นจะเกิดเสียงดังทันทีครับ
ก็
เกิดจากอะไรครับดึงปลั๊กออกครับ
ขอยมาลีก็ดัง
เข้าออกประมาณ1เซนนะครับให้ตัวนะครับเข้าสุด1เซนดึงออก1เซนติเมตร
ดูนะ
ระยะให้ตัวก็โอเคครับ ระยะให้ตัวก็คือ3มิลนะครับถึง1เซนครึ่งแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อ อันนี้ก็ได้ประมาณ1เซนติเมตร ให้ตัวดีใช้ได้ครับ
ประมาณ5 มิลเลย
ทีนี้ผมก็จะกดพัดลมไว้นะครับ กดสวิตช์พัดลมไว้ ที่เบอร์2นะครับจากนั้นก็ เปิด
ไม่มีเสียงครับ
ปรากฏว่าไม่มีเสียงครับตอนนี้พัดลมผมเอาตั้งไว้ที่พื้นนะครับพื้นปูนแล้วนะครับ
ข้างบนสั่น
สาเหตุที่ดังก็คือผมวางไว้ที่โต๊ะไม้อัดนะครับ มันก็เลยดัง นี่เกิดจากการวางที่โต๊ะไม้อัดแล้วเกิดเสียงนะครับ เมื่อวางกับพื้นก็จะเงียบสนิทครับจากนั้นก็ทำการใส่ปิ้นตะกรุด ใส่เหล็กถ่วงเข้าไปครับ ตรงนี้ก็จะ สังเกต capacitor นะครับผมจะไม่ได้ เปลี่ยนนะครับ คือจะเป็นตัวเดิมนะครับที่เป็นตัวบิดเบี้ยวนะครับ ที่เป็นตัวที่ สีที่มีรูปร่างบิดเบี้ยวนะครับเนื่องจากความร้อนนะครับ ที่บูทกับแกนเพลามีการเสียดสีแบบแห้งๆเนื่องจาก แหวนซับน้ำมันมันขาดเป็นผง ทำให้เกิดความร้อนนะครับ ถ่ายเทมายัง capacitor แปะอยู่ที่เหล็กถ่วงที่ติดกับโครงมอเตอร์ทำให้ความร้อนนั้นเผา capacitor หรือ C จน
นี่อะไรเนี่ย
บิดงอนะครับแต่ผมวัดแล้วนะครับ 1.42 ไมโครฟาราด ค่าของมันเขียนไว้ที่ 1.5 ไมโครฟาราด ถ้าหากว่าค่าตกไปประมาณ 0.1 ไมโครฟาราดไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับแต่ถ้าต่ำกว่านั้นต้องเปลี่ยนเช่น 1.39 ก็เปลี่ยนได้เลยครับ 1.5 ถ้าอยู่ที่ 1.4 ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนครับหรือจะให้ดีก็เปลี่ยนเลยครับเพื่อความแรงสูงสุดนั่นเองครับ จากนั้นก็ใส่ ตัวล็อกใบพัดครับ อันนี้ต้องหมุนกลับนะครับ
เดี๋ยวตัวนี้มา
ตัวนี้จะต้องหมุนกลับทาง
เดี๋ยวเย็น
สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวติดตามตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ